โกเฮง Channel ชวนกินข้าวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะตำส้มตำนะคะ ไปเอามะละกอจากต้นมาเรียบร้อย แต่ว่าไม่ตำนะคะเพื่อน กลัวมันนานนะคะ มันนาน มันใช้เวลานานเนาะ เอ๊ะไลฟ์สดหรือยังคะเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นไลฟ์สดหรือเปล่า ก็คือ ลองสั่งแก๊ปครั้งแรกในชีวิตนะคะเพื่อนๆ สั่งส้มตำค่ะ อืม ส้มตำก็มาก่อนนะคะ จากนั้นก็สั่งอาหารเนาะ ก็มีลาบปลานะคะ เพิ่งสั่งแก๊ปครั้งแรกในชีวิตค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่มีลาบปลา แล้วก็มีต้มปลานิลนะคะเพื่อนๆค่ะ เรามากินด้วยกันมะ ขึ้นหรือยังคะเนี่ย ขออนุญาตใส่แว่นดูก่อนนะคะ ไม่ทราบว่าเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์นานเนาะ เราไม่ได้ไลฟ์นานนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอดูก่อน ขอดูก่อน ขอดูก่อนว่าเขาว่าอะไรนะ สักครู่ สักครู่ค่ะเพื่อนๆอ๋อ ไลฟ์สดอยู่ <coughs> ไลฟ์สดอยู่ค่ะ อืม วางแนวตั้งถูกล็อก โอ้ย ว่าสิเป็นเนาะค่ะพี่น้อง การวางหน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนอุปกรณ์กลับ <coughs> มันจะเป็นเหรอคะ มันจะเป็นเหรอคะคุณ มันจะเป็นเหรอคะคุณ แต่กลับไปไหนล่ะนี่ อุ๊ย กลับไปก็เห็นบ้านรกเลยแหละ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ไม่ได้ทำนานเนาะ เขาก็เลยไม่อันนี้ให้ ใช่ค่ะ